สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดนันตารามนะคะ อยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอ ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอ มีรากเหง้ามาจากอะไร
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าปะโอคือใคร
แล้ววันนี้เราจะพาพวกคุณไปหาคำตอบ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินไปหาเจ้าหน้าที่ที่วิหารใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
เขาจะให้ความรู้เราด้วยแหละ
อืม ใหญ่อะในวัดใหญ่มาก แล้วก็จุดตรงนู้นอะประมาณตรงนู้นนะคะ ที่เราจะพาไปดูอะมีพิพิธภัณฑ์
อันนี้ชนเผ่าเขาจะมีแต่งชุดแบบนี้
อ่าอันนี้คือชุดของกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอ
เออชาติพันธุ์โอ กระดิ่งนี้อายุร้อยแปดสิบปีรัศมีสองกิโลครึ่งเนี่ยเขาเจ้าไม้หลวงป่า อันนี้มันดังมากนะเมื่อเดี๋ยวนี้มันสนิมก่อนมันไม่ค่อยจะดังละ อันนี้คือเครื่องดับเพลิง เครื่องดับเพลิงสมัยก่อนอายุร้อยแปดสิบปีสูบน้ำรถเนี่ย นี่มันมี
อ่า เหมือนเป็นการ
ไม่ใช่หอกใช่ดาบนะ
เหมือนเป็นการดับไฟโดยที่การที่แบบดูดน้ำมาใช่ไหม
เออ เออ
ตอนนี้เราก็จะพาไปฟังบรรยายจากพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ณปัจจุบันนะคะ
เราไม่ได้อพยพมาเป็นเป็นชุมชนเนาะคือเรามาคนสองคนอย่างเงี้ยอย่างพระนั้นโอ้ท่านมาน่ะท่านท่านมีตังค์ ท่านมาทำไม้ที่นี่ตัดไม้ท่านก็จ้างบริวาร อาจเอาคนที่บ้านก็มาด้วยสักคนสองคนนะแล้วก็มาเอาคนแรงงานที่นี่ใช่ไหม พอพอทำเนี่ยมันไม่ใช่ทำแค่วันสองวันเนี่ยทำเป็นปี คนที่มาก็ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็ไปจีบชาวเหนือเนี่ยชาวบ้านก็แต่งงานก็เลยกลมกลืนกันไป
ก็เหมือน
ชุดปะโอเคยใส่ไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยค่ะหนูเพิ่ง
ชุดปะโออยู่นู่น มีอยู่ในอยู่ในอาคาร
หนูเพิ่งมารู้เลย
ส่วนมากเขาจะใส่เฉพาะวันที่เป็นเทศกาลหรือประเพณีใช่ไหมคะปะโอ
อืมถ้าบ้านเรานะ
ค่ะ
เป็นเทศกาล นะหรือว่ารวมกลุ่มกัน
แสดงว่าที่ยัง
แต่ถ้าถ้าที่พม่านี่ก็เป็นชีวิตประจำวันเลย
อ๋อ
เขาก็ใส่เสื้อของเขาอะ แต่เขาไม่โพกผ้าถึงโพกผ้าก็โพกแบบธรรมดาไม่ไม่โพกสวยแบบแบบที่เราเห็นรูปนะ
ค่ะ
อ่า
ก็พวกแบบตามตามเขาเลย
ใช่เพราะว่านั่นอาชีพหลักของเราเป็นเกษตรกร
อ๋อ
ปลูกใบชา อ่าปลูก กะหล่ำปลูกอะไรล่ะข้าวโพด อาชีพชาวไร่ถ้าพูดถึงพม่านะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพประเภทนั้น
ปะโอนี่มีวัฒนธรรมอะไรเด่นๆบ้างไหมคะที่มาจากสมัยก่อนแล้วตอนนี้ปัจจุบันยังมีอยู่
ก็งานบุญเดือนสี่ เดือนมีนา เขาเรียกว่าแดนซีแดนซีลาบวยก็คืองานทำบุญทิศให้กับบรรพบุรุษ แล้วก็ปอยออกว่า เมเมโบ
แล้วภาษายังตอนนี้ยังมีหลงเหลือบ้างไหมคะ
ถ้าในอำเภอเชียงคำเราไม่มีแล้ว
เชื้อเชื้อสายของปะโอก็ค่อยๆลดลดหลั่นไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วต้อง
แล้วเมื่อก่อนอะปะโอเนี่ยค่ะอ่าพวกกฎหมายหรือว่าพวกการปกครองอะเข้าถึงเขาเยอะไหมคะหรือว่ามันเพิ่งเข้าถึงในปัจจุบันนี้
อืม
แบบว่าพวกสิทธิต่างๆอะค่ะ
ถ้าพูดถึงในพม่าก็ยังอย่างปัจจุบันนี้มันก็ มันยังสิทธิก็คงเข้าถึงไม่มากเนาะอืมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพระที่มาเรียนเนี่ยจบปริญญาโทปริญญาเอกกลับไปก็ไม่มีงานทำอ่าเยาวชนอย่างพวกเราเนี่ยเรียนจบ อ่ามหาลัยที่ตองจีก็ออกมาก็ไม่มีงานทำ จะเน้นเรื่องของ อ่าสิทธิของชาวพม่ามากกว่าพม่าเนี่ยก็อ่าเขาจะรวมกลุ่มกันได้ แต่ว่าชนชาติพันธุ์อื่นนี่ก็ สิทธิ ได้รับนี่มีน้อยมาก
คือสิทธิของพวกที่เรารับได้ต่างๆเนี่ยคือของเขาเนี่ยเข้าถึงไม่ค่อยมากใช่ไหมคะสรุปแล้ว
ใช่เขาต้องดูแลกันเอง
อ๋อดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่อย่างกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอเนี่ยเขาก็จะมีเมือง เมืองที่อยู่ในเขตการปกครองของเขาอยู่สามเมือง เขาก็จะช่วยกันดูแล
ประวัติและความเป็นมา ความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอตองซู่ในเชียงคำ ชาวปะโอจากการอพยพเข้ามาอยู่อาศัย และการเกี่ยวดองทางการแต่งงาน ชาวปะโอเดินทางเข้ามาติดต่อค้าขาย และติดตามพ่อเฒ่านันตาอู วงศ์อนันต์ ซึ่งเป็นคหบดีชาวพม่าเชื้อสายปะโอ เดินทางเข้ามาค้าขายในเส้นทางนี้ และได้มาทำสัมปทานไม้ในเขตลำปาง พะเยา เชียงราย มีศรัทธาที่จะบูรณะวัดจองคาเดิม ให้เป็นวัดที่ทำศาสนกิจอย่างถาวร จึงร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาบูรณปฏิสังขรณ์ และร่วมกันบริจาคสร้างวิหารหลังใหม่ ที่มีรูปทรงสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลศิลปะพม่า เรียกชื่อใหม่ว่าวัดนันตาราม
ความเป็นอยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอ การดำรงอาชีพของชาวปะโอ คือทำการเกษตรบนพื้นที่สูงในลักษณะแบบไร่หมุนเวียน พืชที่ปลูกคือข้าว งาดำ อาจมีข้าวโพด ถั่ว และผักต่าง ๆ บ้างเล็กน้อย โดยส่วนมากจะปลูกไว้เพื่อรับประทานภายในครอบครัว บางครั้งผู้ชายอาจออกไปล่าสัตว์ และผู้หญิงจะออกไปเก็บของป่า จำพวกเห็ด ยอดไม้ หวาย หน่อไม้ เพื่อนำมาเป็นอาหารเลี้ยงครอบครัว ภาษาปะโอ มังกะลาเดียออ แปลว่า สวัสดี กะตู้ฉ่า แปลว่า เป็นไข้ กะแชงคอมลา แปลว่า สวมเสื้อผ้า ตวดป๊อดตางา แปลว่า แปรงฟัน เป้งเทิง แปลว่า ตื่นนอน
ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีปอยเฟียลอง เป็นพิธีการเฉลิมฉลองของการบรรพชาสามเณรในศาสนาพุทธ ประเพณีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ เพื่อเป็นการตอบแทนบรรพบุรุษ ประเพณีปอยข้าวมูล ชาวไทยใหญ่เรียกว่าปอยข้าวยากู๋ เป็นประเพณีที่มีความเชื่อว่า หลังจากการทำนาหรือเกี่ยวข้าว ต้องมีการระลึกถึงบุญคุณของข้าว ประเพณีปอยลู่ไฟหรือบุญบั้งไฟ เพื่อเป็นการบูชาแขน ขอให้ฝนตกตามฤดูกาลเพื่อทำนา
ชุดเครื่องแต่งกาย ผู้หญิง เสื้อผู้หญิงมีลักษณะแขนยาวพอดีตัว สีดำหรือสีเข้ม ตกแต่งด้วยแถบสีสดใส กระโปรง มีความคล้ายผ้าซิ่น ทอด้วยลวดลายพื้นเมือง สีดำเป็นหลัก ผ้าโพกหัว เป็นเอกลักษณ์สำคัญ ผู้หญิงปะโอจะโพกผ้าสีสันสดใส ลักษณะการโพกจะคล้ายกับรูปทรงของกองฟืน หรือผ้าโพกแบบสูง ซึ่งมีความหมายถึงความมั่นคงและอุดมสมบูรณ์ ชุดเครื่องแต่งกายของผู้ชาย เสื้อของผู้ชายปะโอคล้ายกับเสื้อของผู้หญิง คือเป็นสีดำหรือสีเข้ม แขนยาวและพอดีตัว แต่มีการตกแต่งที่ง่ายกว่า กางเกงขายาวแบบพื้นเมือง สีดำหรือสีเข้ม ผ้าโพกหัว ผู้ชายบางคนจะสวมผ้าโพกหัวสีสันสดใสเหมือนกับผู้หญิง แต่การพันผ้าจะดูเรียบง่ายกว่า สินค้าโอท็อปของชาวปะโอ มีกาแฟปะโอ ชาปะโอ และน้ำพริกคั่วปะโอ ปะโอกับสาขาที่เรียนเกี่ยวข้องกันอย่างไร ปะโอเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ในหลาย ๆ ด้าน เช่น สิทธิมนุษยชน ปะโอในบริบทของเมียนมาสะท้อนถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งเกี่ยวข้องกับแนวคิดในรัฐศาสตร์ เช่น สิทธิชนกลุ่มน้อย และการคุ้มครองภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ
คือว่าเราไม่ได้มากันอพยพมาอยู่กันเป็นยี่สิบสามสิบครอบครัว